คำพูดติดปากที่ชอบพูดบ่อยที่สุด พูดคำว่า
โดย
น้องอยากกินอะไรก็ได้ ถ้าพูดคำอื่นคือแพ้ น้องจะเลือกหน้ากากหรือแว่นตา
แว่นตา
ใส่เลยจ้ะ เกมจะเริ่มใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วันนี้อยากกินอะไรจ๊ะ
โดย
โดยไป อายุเท่าไหร่ตอนนี้
โดย
เฮียนน้องเฮียนไหน
โดย
วันนี้อยากกินหยังเนี่ย
โดย
เจ้าซื้อหยังก่อนนะ
โดย
ซื้อโดนแล้วมาซื้อโดยผู้ใดตั้งให้
โดย โดย
โอเคไป โดยมีขายไหมฮะเขาถามว่าเอาน้อยหรือไง โดยโดยตรงไหน
โดย โดย
เอาจัดมาโดย เอากลับบ้านเนาะโดย
โดย
เอาไงบ่
โดย
ทั้งหมดเท่าไหร่
โดย
โดย นี่ปกติมาเที่ยวพักสั้นบ่อยไหมฮะ
โดย
ทั้งหมดเท่าไหร่นะอีกทีนึง
โดย
เราต้องไปรอที่ไหน
โดย
อ๋อรอที่โดย โอเค เราไปรอที่โดยนะฮะมื้ออื่นนี่ไปใส่
โดย
ไก่บ่
โดย
ถ้าน้องแนะนำตัวเองว่าชื่อเล่นชื่ออะไรพี่จะให้อีกแสนกีบเอาไหม
โดย
โดย
โดย โดย
เรียบร้อยครับภารกิจสำเร็จครับผมเย้ขอบคุณนะคะที่มาร่วมรายการโดยต่อไปกลับบ้านไปเลยไป